อาจารย์ที่นี่ก็เหลือดอกคูณแกเอาดอกคูณมา
ไปเอ๊ะแล้วคนจะคนทำหรอ
เออนี่ของไอ้คูณ
ไหนคนเดี๋ยวบะหมูมันก็ผูเดี๋ยว
หมูมันตั้งหาก บอกบอกคุณบอกว่าบ่ได้บอก อันเท้านี่นี่เท้านี่ที่จำของบ่ได้แค่เร็ว
อ่ะป้าวิวเข้ามาทางนู้นอาลุงละอาลุงละป้าวิวเข้าก่อน เอาลูกคนโต อันนี้ลูกลุงใหญ่
นานๆเด้อเอา ยี่สิบปียี่สิบปีเด้อ
เอามันร้อย
เอาอีกยี่สิบปีไง เอาอีกยี่สิบปีต่อไปข้างหน้า
ร้อยร้อยอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไปประกาศ
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนอะ
โอ้ในรอบปีเลยเนี่ยรวมพลกันเนี่ย เออ กี่ปีแล้วเนี่ย
แล้วอายุเท่าเลยนะย่า
เออเท่าเลยเท่าเลย
บอกเป็นหวยฮะ
แปดสิบ
แปดชิป
แปดสิบหางแปดสิบหาง แปดสิบเท่าเลย
แปดสิบหาง
เท่าเลยเท่าเลย อีกโตนึง
อีกโตนึง
เออบอกกว่ากว่าเท่าเลยแปด
แปดสิบ
ที่แบบว่าบ่บ่บ่
ไม่หายตัว
แปดสิบหนึ่งแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด แปดสิบหาง
แปดสิบแปด
นี่เอาแล้วเว้ยได้เลขเด็ดแล้วแปดแปดมานะฮ่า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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อันนี้อัน
ใครไว้ใครได้เด้อ คนจำใครดีใครได้เด้อ
อาจารย์เขาถามนั้นแต่ท่านก็บอกผิดเด้ แต่มันนี่เห็นบอกผิดวะ
พรุ่งนี้หวยออกนะอ่าฮะ พรุ่งนี้หวยออกด้วยนะ
พรุ่งนี้วันรวยพรุ่งนี้วันรวย
เออนี่วันรวยเอาเข้าไป
โอ้กี่ปีแล้วเนี่ย บ่ได้มารดน้ำกันแบบเนี้ยเออ ในรอบประวัติศาสตร์เลยเนี่ย
ปีพันปี
อืม
นี่ที่จวนไปกับพระเหรอ
บอไปกับพระกุลาพระ
ไปเหนือไปร้านที่เขา แต่เพื่อนก็มาร้านเนี่ย
ว่า
เออไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหมูเป็นช่างภาพเดี๋ยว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 ทีหลัง
เป็นตากล้อง
เอ้ยเหมียวนานๆมาทีแบงค์พัน
ขอยืมก่อนดิ
เอ้ย แบงค์ยี่สิบพันกัน
ปีนี้มีน้อยนะ ปีหน้า
ยี่สิบไปก่อน
เออ มาหามาหา
ไปบ่อยจะแบงค์แดงแล้วก็แบงค์แบงค์ม่วง
แบงค์ม่วงม่วงไม่เอาแบงค์แดงแดง
มาหาทุกปีก็ดี
ไม่ไหวลองดู เอาไปถ่ายเอารูปไว้เขาที่ต้องการให้ไปถ่ายรูปแทนพ่อคุณใหญ่ อันยังไปไหวไปถ้ายากลองยากเลย
เอามา
ไม้เท้าประจำตัวยังอยู่ไหมน่ะ
เข้ามาเลยเอาพร้อมกัน
ยืนนะหูหูยาก
เอาไปถ่ายรูปแทนพ่อหมูมันจะเอาไปไว้เป็นที่ระลึก
แต่คนตัดผม
ตัดผมกันเลยนะคือต้นซึ้งเนาะ
โอ้คนอายุยืนนี่นะ
ใช่หูคนอายุยืนหูคนมีบุญ
ไอ้เหมียวมันสังเกต
แค่นี้ก็ยืนจะไล่ไล่อาม่าแล้ว
เฮ้ยบอกบ่หือร้อยร้อยคนยังแข็งแรงคนนี้ เออเขาแข็งแรง
มีไว้นะ
ย่าถามถึง
อันนี้จิ้ม
อ่าน้องโฟ
ก็จำได้แต่ที่ไอ้วิวไอ้กิ๊บไอ้โฟแหละ
มันเท่ากันเทียบเลยของผม
เหมือนกัน
ไอ้น้องโฟก็สูงกว่าเขา
นี่ไอ้โฟเจ้าบัวไอ้โฟเนี่ยคนน้อย คนน้อยเออ เออพรมันเออมันร่ำรวยกันทุกคน
เฮ้ย
อีกรอบนึง
ย่าบัวยังไงพี่เนี่ยบัวนี่เอาซะแล้ว
จับเฉยๆแต่แต่ตอนนี้เป็นวิดีโอแล้วจับเฉย
จะได้บรรยายของมันไป
เออ
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
ๆโอ้ยนานๆเจอทีเดี๋ยวดูตังค์ก่อน
เติมน้ำมันมาตลอดทาง
ก็ตลกอยู่ด้วยเรา
รู้จักหมูน้อยไปซะแล้ว
เออ
นี่แบงค์ไงเห็นหมอนี่แบงค์หยังแบงค์หยัง
เอาถ่ายไว้เอาน้องโฟถ่ายไว้
เอา
แบงค์เทาแล้วเนี่ยแบงค์เทาเนี่ย
แบงค์หักแบงค์เทา
โอ้โหเสื้อผ้า
เดี๋ยวขาเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
ถามที่แบงค์เทาแบงค์
ก็ต้องดึงทอนด้วย
ถ้าย่าบัวบอกเป็นตัวเลขเลยบัวต้องมาถาม
เสียดายลืมลืมลืมเก็บพรให้เม็ดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรได้มาแล้ว ขอให้อายุ เยอะๆเด้ออยู่กับลูกหลานให้ครบร้อยเกินร้อยเด้อ
เออ
อืมเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวหมูจะแบงค์พันเป็นปึกๆมาให้เลยบอกให้รวยๆก่อน
ร้อยล้านพันล้านเยอะๆกันทุกคน
ดู
เอาแค่เอาแค่มื้อน้านี่ก่อนเนาะ
เอาแค่มือหน้า
เอาแค่มื้อน้า
อ่ะให้พรหมูหน่อย ให้พรหมูหน่อย
เคาะหัว
เป่าหัวมันแดง
เคาะหัวหน่อย
เอามือตบหัวดิ
เอาเคาะหัวหน่อย อย่าบัวตบหัวหน่อย
สาธุ
อ้าวจะหมดแล้ว
เอาสักหน่อยหนึ่งนี้นี่นี่แหละสงกรานต์มันต้องอย่างนี้สงกรานต์มันต้องถึงถึงหน่อย
เอา
อืม
อ่ะเอาแม่เอา
เบี่ยงไป
ไปไหวแน่นะ
เข้ามาแล้วเข้ามาใกล้ไอ้หมูมันจะได้ถ่ายเต็มทั้งหมด
อาจารย์เตา
อ้าวเดี๋ยวถ่ายสวย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โอสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมินา ขอให้คุณย่า
ขอให้คุณย่า
อายุยาโต อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ลูกหลานเหลนด้วยเถิด
ให้แก่ลูกหลานเหลนด้วยเถิด สาธุ
อ่ะย่าขอพรขอพรแม่ละ
ขอพรย่าแล้ว
เอามาเอามา
เอาจับต่อกันแล้วจับต่อกันแล้ว
ต่อกันเอ้ยย่าเฮอพร
ก็อายุวันโนทุกขังพลังนันเตภะคะเท
สาธุ
อันนี้ย่าย่าย่าที่จะขอเป็นหวยนะเฮ้อหวยได้เลขหาง
ฮะ
ว่าขอเป็นเลข
ไม่เป็นไรผ้าผ้าขาวอะไรได้แล้ว
เอานึกเอาไปเอาไปเลขอะไรทีเนี้ยเดี๋ยวโชคแล้ว
ออกมาเลย
ออกมาหน้านี่แหละวะเนี่ย
ออกมาหน้า
เออเอาเลขขังเอาเอาบอกมาก่อน
ออกมาหน้าจัง
เออเอาเลขขังเลขขังเลขขังว่าทีละโตก็ได้ บ่บ่โยมไม่ต้องถามเอาเลขหวยเลยแหละ เอาเอาเป็นหวยเลยได้ทีเนี้ย
นึกอยู่นึกอยู่
เหรอ
เอาเฮ้ยลุงกันแล้วเฮ้ย
เออเอาเอาเอาเป็นเลขเอาทีนี้ที่เป็นเลขได้
เลข เลข
เออ เอาเลขขัง
เลขห้า
เลขห้าเอาได้โตแล้วอีกโตหนึ่ง
เลขห้าเลข เลขเจ็ด
เลขเจ็ดเอาอีกโตหนึ่ง เออได้อีกเลขหนึ่งอีกเลขหนึ่งเอา
เลขเจ็ดเลข
อีกเลขหนึ่ง
เลขเก้า
เก้า
โอ้โห
เลขดัง
โอ้โห
เอาเอาเลยโอ้ย
สาธุรวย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 
โอ้มีคน
นะครับ วันนี้นะฮะ วันสงกรานต์นะครับ เลขที่ออก <laughs> ห้าเจ็ดเก้านะครับอ่าทุกคนมองกล้อง บอกต้องพนมมือหรอกต้องพนมมือ
แสดงว่าย่าขอย่าเนี่ยมาไว้เยอะ
โอเคเรียบร้อยไป
เดี๋ยวแล้วก็อุ้มคือเอาป้าอุ้มเอามา
ครับวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ
ความกตัญญู
อันนี้เป็นวิดีโออยู่
กตัญญูเลี้ยง
ของหมูเก็บสองอย่างเป็นทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นภาพ
เก็บไว้จ้า
หนึ่งสองสาม
ไปวางมันจะงาม เอออันนี้มันหวาน
มันใจดี
ลองดิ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  ดูดิก็เคยดูดู โอ้
นี่อารมณ์ดีแล้ว ยาก
นี่นะฮะ ลูกหลานดูไว้นะครับ โดนน้ำไปเปียกโดนน้ำเปียก
ก็หมูหดเอง
เออหนูหมูรถเองแหละ
ก็หมูรถเอง เนี่ยเพิ่นมาแค่นี้เดี๋ยวเพิ่นก็นั่งสาวเหง ถ้ามื้อนี้บวชสาวเหงก็น่ากดเก่งเติบแล้วก็ดีก็จะฮอดเก้าอี้เพิ่นสาวเหงไว้ก่อน เออ
บะต้องเห็นไหมบอกบะต้อง
น่าจะเดินไปแบบ
เจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกบุกสะบก เดี๋ยวก็ย่างเข้าเดือน ฟ้าพรำฝนตกอกหนาวเอ่ยฟ้าจะพรำฝนจะตก
ไม่ไม่นะบัว นั่งกันนั่งกัน
รวยรวยรวย
ไปแล้วอะยัง ลงลงมา
แม่เนี่ยเนี่ยก้าวไปนี่นี่ไปนี่ นี่ไปนั่งไงที่ตรง
เดี๋ยว
มึงที่รวยมึงที่ร่ำมึงที่รวย รวยขึ้นรวยขึ้น
แกะก้นลง
เดี๋ยวหันลงมาทางนี้เลย
เดี๋ยวพัดลมเย็นมา
แม่กอดหอมแก้มนะหอมแก้มหอมแก้มอืม
ยี่สิบปีแล้วเนาะ
โอเค
ไล่กันไล่กันไล่กัน
ไม่ได้ลูก
แล้ว
เอาแค่ฝาเนี่ย
เดี๋ยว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 ต้น โอเค เดี๋ยวตรงนู้นอ่ะเราแบบนี้ก็ติดแล้วไหมติดติดมาปุ๊บแล้วก็ อย่างนี้ได้
บ้านเก่า
เอาตั้งไว้คือเขาก็ต้องหด
หมูถ่ายวิดีโออยู่นะละทำตามสบายเลยตามธรรมชาติเลย
ต้องหดเขาหดแล้ว
เอาเลยกอดกอดนะเพื่อนนะกอดน้องหอมกันกอดเอาหอมแก้มหอมแก้มนะละหอมแก้มด้วยหอมแก้ม
ความรักความเอ็นดูอบอุ่น
โอ้ยจักรจีจักรจีจักรจี อายบ่อายบ่เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะอิจฉาของเราทั้งโลก
เออ
เอาไปภาพหน้าตรงภาพหนึ่ง
อามีอยู่แค่สองคนเนี่ยลูกไม่มาเลย
เอา
ไกล
อะไรเดี๋ยวมันอิจฉากันหลาน
เดี๋ยวหลานมัน
เอาหอมแก้มมาพร้อมกันหอมแก้มอีกรอบนึงโอ้โหภาพสวยภาพสวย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  โอ้ย จักรจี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  เออพอ
รวยเนี่ยรวยรวยรวย
เหมือนกับคล้องอะไร
เออ
อ้าวกอดหอมแก้มเลยแสดงความรักความเอ็นดูไปเถอะมันบ่ติดหรอกโควิด
เออเออ
เอาแมสออกไม่มันไม่สวย
เออ
เอาแมสออก ไม่สวยมันไม่ทำมันไม่ธรรมชาติ
อ้าวหอมแก้มได้หอมแก้มมาหอมกันหอมหอมแก้มหอมแก้มเอ๊
เขารวย
โอ้ย
อย่างเดียว
ไม่ต้องลบ
อธิษฐานตอนแม่อีก
อ้าวหอมแก้มหอมแก้มอีกรอบหนึ่งหอมแก้มอีกรอบหนึ่งอ่า
ยานแมสแมสแมส
อ่า
รวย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 ว่ารวยอย่างเดียวเขารวยรวยรวย
โอเคเรียบร้อย
เนี่ยลูกไอ้คนนี้เหมียวอ่ะ
จำได้แล้วแหละ
ลูกที่ตัง
ตัวได้ด้วยเออจำได้แล้วจำได้
อ้าวครับ
เออติดไม่พอตบตบหัวให้มันรวยรวยนะ
อ่ะยายา
ไม่ตายถึงข้างบน
รวยรวยรวยมึงบ่จนแล้วต่อไปเนี่ยมีเงินเป็นสิบล้าน
จับผัดยกมือมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วแล้วนาพูดเมื่อกี้พูดแล้วเลยจำกว่าเพิ่นติดมาเลยด้วย
เอาพี่จะเข้าได้ไหม
ไป
พูดแล้วพูดบดเด้อ
ไปไปไปแม่
เอาเหมียวถ่ายให้
จับกล้องตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอียงขึ้น
เออครับจ้า
ต้องเอาอีกพันก็ป่ะเนี่ย
เฮ้ยยายชอบใจ
เอาเอาให้หนูถ่ายถ่ายได้ก่อนเออ
พี่หมูวิดีโอเหรอ แล้วภาพอ่ะ ภาพทำไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาตอนนี้เป็นวิดีโอใช่ไหมกดถ่ายรูปก็เอากดแชะตรงนี้
อ๋อโอเคโอเค
ทำงานสองอย่าง
เดี๋ยวก่อนวิดีโอก่อนนะ
อ่า
ถอดแมสด้วย
นั่นละ
เออ
ดาราติดดาราดาราขยับไปดึงเอาภาพขมวด
เข้าใกล้หน่อยดิ
เอาก่อนดิ
เท่ากันดิเท่ากันอ่า
ย่ามองย่ามองย่ายิ้ม
เออ
ยิ้มย่ายิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอ่ะพี่หมูหอมแก้มหอมแก้ม
หมูรวยรวย
หอมแก้มดิหนึ่งสองสาม
ไอ้หมูรวยรวย
หอมหอมโอเค
โอเคโอเค
รวยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อิฟ
คนที่สองคนที่สาม
อ่า
เรียงลำดับสิ
ที่หนึ่งน้องโฟนั่งกลางเลยอ่า
หนูนั่งอย่างนี้ชันเข่าหน่อยจะได้เห็นหน้า
เหลือคนเดียว
เออหน้าชันเข่าจะได้เห็นคนที่หนึ่งคนที่สอง
เหลือคนเดียวหอมสุวรรณ
เอาไหมเด็กๆเอาเอาพวงมาลัยไหมลูก
ไม่ไม่ไม่
เออ
ให้พ่อแม่นารามาใกล้ๆสิ
อ่าลุงล่าห่างห่าง
พ่อเก้าหัวเข่าเอียงไปทางนี้
พวงมาลัยอ่ะไม่ถอด
ถอดเลย
อาจารย์มาแล้ว
ดูดูด้วยนะดูด้วยนะตาตาตากล้องดูนะอันไหนมุมไหนสวยไม่สวย
นารามอง
อ่าพร้อม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
รวยรวย
รวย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 เฮ้โอเค
ส่งน้ำยากันผม
เดี๋ยวผ่านกล้องนี่
ส่งแล้วส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่งที่หลังเดี๋ยวสั่งเออเดี๋ยว
แป๊บแป๊บ
ไม่ให้ขอพร้อมกันแบบประมาณวันวันนี้
มีคนมีคนไกลอาจารย์
อันนี้เอาเอานมมาเยี่ยมอยู่แม่ พอกินแล้วเช้าได้ลุกขึ้นมาใส่บาตร เป็นวันปีใหม่ไทย แม้แต่อาตมาเองเป็นเจ้าวาด จะนอนอยู่วัดยังไงก็กระไรอยู่ ไม่ใช่ชั่นแล้วอิ่มแล้วนอน มันก็เป็นหน้าที่ของอาตมาเหมือนกันที่จะต้องมาโพสโยม นี่ก็มาไล่บ้านแหละ แล้วก็เป็นวันดีไล่บ้าน
ก็มากันนี่ไง
หมูหมูบรรยายชื่ออาจารย์ไหม
ก็เลย เออก็ ชื่อชื่อโอกาสไงปีใหม่ แต่อาตมาก็อยู่นี่ก็ปีเกือบปี ก็ถือว่าปีละทนสงกรานต์พอดีให้พระที่พรมน้ำมนต์เป็นล้านล้านเม็ดนะยังไม่เท่ากับล้างมือล้างเท้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเลย แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ให้พรเป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ พระนี่ให้พรน่ะ เป็นเพียงกำลังใจโจมตีอยู่
ก็คนส่งน้ำผักก่อนแม่ให้แม่ส่งก่อน
เออเออให้แม่พูดก่อนเออ ค่าเนี่ยได้นะ
ลุงพานลุงพานเนี่ยเออ
นี่นะค่านี้แหละ
แปดสิบเก้าแล้วยังส่งน้ำพระได้หมูอย่างเงี้ยมึงมึงไล่เลย
เออเออนะเออใช่ เออเป็นสิริมงคลเราก็ส่งให้อาจารย์อาจารย์มาถึงบ้านแล้ว ใช่ เออใช่
แล้วตอนนี้ตอนนี้ไล่ได้
มาถึงบ้านแล้วอาจารย์มาถึงบ้านแล้ว
ได้ส่งนี่ได้ส่งนะ
กำลังหาค่ากำลังหาค่าน้ำมันให้พระอาจารย์
ไปส่งมาแล้วทอดพระป่าไว้ให้กองแล้วดิ
ป่าด้วยอะไรด้วย
ทอดกระเป๋าไว้ให้แล้วด้วยนะอาจารย์วันนี้
ทอดพระป่าไว้ให้กองแล้ว
ไปไปรับทอดพระป่าไว้เมื่อตอนบ่าย บอกอาจารย์ไม่อยู่
ป่าลูกหลานเข้ามาโชคดีได้มีเออมีพระมา วันนี้ไปทำบุญนะมีแต่ตระกูลหอมสุวรรณพ่อเท่าเดช
เก่าแก่เนี่ยตระกูลพ่อเท่าเดช
ปี ปีนี้เป็นปีดีนะ เป็นตระกูลแบบทางนี้โดยตรงเลยเนาะ
สร้าง
เออ
วัดตลาดนั่นแหละมา
เป็นหอมสุวรรณล้วนๆเลยไปเนี่ย
พ่อเท่าเดชแม่เท่าอุ่นนี่แหละผู้ก่อสร้างวัดท่าตลาด
นามสกุลหอมสุวรรณทั้งหมดนั่นแหละทั้งคอกบ้านเนี้ย
หลานแล้วลูก
ลูกหลานเหลนนั่นแหละ
มาแล้วโชคดีแล้วลูก
เออบุญเกิด
รวยใหญ่แล้วรู้ไหมกิ๊บเอ้ย
มา
อาจารย์มาถึงบ้านลูก
อาตมาก็ดีใจ
เอาส่งไปลูก
สิ่งที่ดีเราทำกันไปเถอะ บุญใหญ่เลยนะเนี่ยมาแบบไม่ได้นัดหมายเนี่ยจริงนะ
แต่อาตมาตั้งใจไว้แต่จังหวะมันไม่ได้มันได้วันนี้
จริงเลยเนี่ยถือว่าวันดีเลยนะเนี่ยวันเนี้ยวันดีมากๆเลย
เหมาะเลยลูกร่างพอดี
เกิดไปเรียกกับเดี๋ยวไปคุ้มก่อนได้นะ
อืมวันนี้วันดีจริง
บ้านประกอบไป
งานนี้ก็จะไปเลยนะก็ต้อง
โอ้โหดีบ้านประกอบ
บ้านไปลูก
ก็ทีแรกก็รู้แต่ดูว่ามันเตียวขา
มาได้ส่งน้ำ
บ้านได้ส่งน้ำเดียว
โอ้โหจะภาพภาพไว้ให้ดีๆเลยนะ
หมูทั้ง
ไม่ได้แล้วหาไม่
ตัวนี้มันเก็บพร้อมกันสองอย่างทั้งภาพทั้งวิดีโอ
คนนี้คนโตของพี่กุลนี่ตักเปิดร้านถ่ายรูปนะอาจารย์
ตอนนี้มี
ไปอยู่ตราดนู่น
ตอนนี้มีเป็นล้านแล้วครับพระอาจารย์
เออมึงยอมมึงยอมมึงยอม
ไอ้คนแรกนั่นทำไอ้ป้ายเจ๊ทำป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวพงพงถือขึ้นหน่อย
พี่หมูพี่หมู
โอ้ย
สูงสูงกว่าภาพอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ตังค์ไม่หมดไม่กลับบ้าน
เดี๋ยวนาราใส่ซองนะลูกเอาใส่ซองกันได้
ใส่ซองรวม
ใส่ซองเอานาราจิ๊บแล้วเหรอ
ขอให้หมูราคา
เด็กด้วยกันเนี่ยใส่ซองถวายกับมือก็ได้ไม่เป็นไรใส่ไปเถอะ
อ้าวเฮ้ยน้องปูมาด้วยว่ะ ไอ้พอดีเลยว่ะ
เดี๋ยววะ
กินให้ลูกขึ้นรวยขึ้นรวยอย่างเดียวให้พรมันนะ
รวยลูกประจำพอดีคือเล็กยศอ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ เอาหนู
ไม่ร้องนะลูกเนาะคุณเกิดยังไงเนี่ย พ่อจะรวยใหญ่แล้วลูก คุณเกิดแล้วพ่อรวยใหญ่แล้ว
โอ้ โหเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
เอาหนูเดี๋ยวส่งให้นะ
โ
โมโตไวๆ
อ่า
อ่ะรอใครเนี่ยรอใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกปูส่งให้ย่าพร้อมแล้วเดี๋ยว
บะพงมันกำลังไปรับเมียนมาอยู่
ญาติที่หลังญาติ
การรวมญาติกันอย่างนี้ทีนึงหายากเด้อ อันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนั่นน่ะ
น้อยไปทั่วโลกเลยนะรู้ไหมเนี่ยเขาส่งยูทูบไปทั่วโลกเลยนะ เนี่ยภาพเนี่ยไปทั่วโลกนะ
เอาหมดผมรอ
ถ้าเรา พยายามบ่มนิสัยลูกหลานต่อๆไปลูกหลานก็
เอาเป็นคดีมั้ง
ถวายตังค์ด้วยนะพงษ์ รวยนะ
อ้าว
คนไหนอยาก
ถวายได้ดอกมีร้านกูเรียกไทยหมดเลย
น้ำยา
ส่งแล้ว
ยายา เพิ่นจะส่งให้ยา
ส่งน้ำปะ
วะอิโตปินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิตโต สัพเพปเรนโตสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลโกวินาศโตมาเตภวะ ตาลายโยสุขีติอายุโกภวะวิวัฒนาติเนสนิตังวุตปะตายิโนจะตาโล
จวนมึงยังไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยว อ่าขอกันจวนหลอกเลย
เออ
แม่ออกถ่ายรูปไปให้มันหลอก เอากอดแม่หอมแม่เลย
กอดนี่ ถ้าจะให้ดีนะแบงค์เทาๆด้วยนะจะดี <laughs> เรียบร้อย ขวัญถุงขวัญถุงขวัญถุงร้อยหนึ่งเออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวบัวรับรับรับ ส่งให้มือส่งให้มือดิส่งให้มือ
รับตังค์นี้
เออ
ตังค์ตังค์เนอะ
แล้วเดี๋ยวลูกหลานรวยได้เยอะกว่านั้นอีก
ทำทุกวัน
ผมจะถ่ายไหมล่ะรูปอ่ะถ่ายก็
อ่า มองกล้อง
รวยบุญมันเกิด
อ่าค่อยๆไปกอดสองคนกอดกอดกอดเออเอาหน้าไปเคอะๆกันเอาหน้าไปเคอะๆหน่อยเคอะๆเออ โอเคเรียบร้อย
น้องบอมครับ
อัพอัพแอะ อัพแอะ อ้าว
โมจะให้เซลฟี่แบบไหนล่ะ
เอาเดี๋ยว เอาหนึ่งหนึ่งสองสามเฮ้ เอาสวัสดีปีใหม่ เลขที่ออกห้าเจ็ดเก้า แปดแปด รวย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 